ครับวันนี้นะครับเรามีกล่องพัสดุหนึ่งกล่องยังไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรพี่การพร้อมที่จะเปิดหรือยังครับพร้อมหรือยัง
พร้อมไหมครับ
มาแล้ว
พร้อมนะครับ
พร้อมแล้วครับ
อะไรครับ
เราจะมาดูกันนะครับท่านผู้ชมว่าข้างในคืออะไร ค่อยๆเปิดเดี๋ยวคุณพ่อเปิดให้ ระวังมีดครับพี่การระวังมีดนะครับมีดอันตรายนะครับเด็กไม่สามารถเล่นได้นะครับ เวลาแกะกล่องต้องให้ผู้ใหญ่เป็นคนดูแลนะครับ เปิดมาแล้วครับท่านผู้ชมครับในกล่องมันคืออะไรนะ ในกล่องมันจะคืออะไรนะ
ว้าวพี่กันตื่นเต้นไหม
ว้า วมาเราดูหน้าตาเด็กก่อนครับดูหน้าตาเด็กดูว้าวหนึ่งสองสามพร้อมหรือยัง ไอ้พร้อมแล้วเปิดออกมาว้าว ว้าวท่านผู้ชมให้กล้องดูหน่อยมันคืออะไร
ให้ท่านผู้ชมดูก่อนดู
ยืนขึ้นยืนขึ้น
ว้าว
มันคืออะไรครับ เป็นน้ำขอบคุณคุณพ่อกับคุณแม่
ปืนอะไรนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ เล่นเป็นไหมลูก นี่นะครับ
ไม่เอาสวัสดีหล่อๆก่อนขอบคุณครับหล่อๆเท้าชิดครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เท้าชิดขอบคุณครับ
ขอบคุณครับทีนี้เราแกะกล่องกันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับว่าน้องกันของเราจะเล่นเป็นไหมเอ่ยเดี๋ยวคุณพ่อแกะให้ก่อนครับรอก่อนครับนั่งลงก่อนพี่กันนั่งลงครับ
ขอบคุณครับ
นั่งลงนะครับเดี๋ยวรอกันนะครับ นั่งลงนะครับเดี๋ยวคุณพ่อแกะให้ครับ นี่เป็นของเล่นเด็กนะครับ
ไม่ใช่ของเล่นผู้ใหญ่เหรอ
ครับผม
ไหนนะเมื่อกี้นี้พี่กันซ้อมไว้ว่ายังไงนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่กัน
วันนี้พี่กันจะมาทำอะไรนะ
วันนี้
รีวิว
รีวิวอะไร
มนุษย์
ปืนเนอะเอามือออกก่อนครับ
<laughs>
เป็นสิ่งที่เด็กๆใฝ่ฝันนะครับท่านผู้ชม นี่อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรครับ
ที่กระสุน
กระสุนปืนครับ
กระสุนปืนครับ
ครับ
เอายิงเตียงดีกว่าเอายิงดีกว่า
ยังครับมันต้องแกะด้านหลังด้วยนะครับอ๋อเพราะว่าเขายึดไว้แน่นเลย เขายึดปืนไว้แน่นเลยนะครับเราต้องแกะด้านหลังด้วย
นะครับอยากว่า
อุ้ยหล่น
ป๊าป๊าชื่อมาจากไหนล่ะ ป๊า
นี่คือปืนแต่ว่า เรายังไม่ได้ใส่ถ่าน ก็เลยไม่สามารถยิงได้นะครับเพราะว่าปืนรุ่นนี้นะครับต้องมีการใส่ถ่านด้วย โอเคครับเดี๋ยวเราใส่ถ่านก่อนแล้วกัน ตอนนี้นะครับเราก็ได้เอาปืน Nerf มาใส่ถ่านแล้วพี่กันลองยิงดูสิครับโอ้โหยิงได้ด้วยเป็นไงครับเริ่มแล้วยิงได้หรือยังเวลาเราเล่นปืนนะลูก ผู้ใหญ่ต้องให้เป็นคนที่คอยดูแลเด็กนะครับและก็เราจะไม่เล็งปืนไปทางที่มีคนนะครับเข้าใจไหมครับลูกครับ เดี๋ยวลองยิงอีกที ลองยิงใส่ตุ๊กตาเอายิงไปทางโซฟาเลยยิงปุ้ง ปุ้งยิงอีก ว้าวโอเค เดี๋ยวป้าจะหา เป้ามาให้เดี๋ยวเราจะทำเป้ากันเดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะหาเป้ามาตั้งไว้ให้พี่กันและให้พี่กันลองยิงดูว่าเขาจะมีความแม่นยำมากน้อยเพียงใดนะครับรอชมนะครับท่านผู้ชมรออีกสักครู่พี่กันพร้อมไหมพร้อมครับบอกคุณแม่สิ
พี่กันพร้อมไหมครับ
พอครับ
พร้อมครับเดี๋ยวเราไปหาตุ๊กตาพร้อมยืนขึ้นพร้อมครับแบบตำรวจทำไง
เย้
สวัสดีครับ
โอเค
บ๊ายบาย
โอ้โหยิงแล้วครับยิงแล้วโอ้ยโดนแล้วครับโดนแล้วเอายิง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 
ว้าว
โอ้โหโดนอีกแล้วยิงยิงโอ้โหโดนอีกแล้ว ยิงยิงโอ้โหโดนหมดไหมหมดไหมโอ้ยกระสุนหมดแล้ว
ลูกยิงเองเลยเหรอเมื่อกี้
ลูกยิงเองครับ
ว้าวเก่งจังเลยไหนกู๊ดไหมครับ
พี่การแบกกระสุนมาอีกคุณพ่อจะใส่กระสุนให้
ไหนเย่ก่อน
เด็กจะถึงแล้วไหม
เก็บกระสุนมาครับเก็บกระสุนมา
เก่งจังเลยเก็บกระสุนครับ
เก็บกระสุนมาแล้วก็ตั้งเป้าขึ้นมา เก็บกระสุนมาแล้วก็ตั้งเป้าขึ้นใหม่เลยครับ คุณพ่อจะใส่กระสุนไว้ให้ เอากระสุนใส่แก้วไว้กระสุนใส่แก้วไว้ ครับไปเก็บบล็อกเก็บบล็อกวางเรียงเป็นเป้าไปเก็บบล็อกวางเรียงเป็นเป้า แบบบล็อกมาวางเรียงเป็นเป้าไปบล็อกมาวางเอาบล็อกมาวาง หรือว่าจะยิงสองอันนี้ให้หมด พี่กันจะเอายังไง พี่กันจะเรียงใหม่เหรอ
จะเรียนใหม่
ครับผม
หัวจะยิงเอง
พร้อมแล้วนะครับพี่กันพร้อมหรือยังครับ
พอแล้ว
จับแล้วก็ยิงเล็งเป้าเลยครับเล็งเป้าเลย โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห ยิงโดนโอ้ยลูกกระสุนหมดก่อนเอาลูกกระสุนมาใส่ลูกกระสุนก่อนรอก่อนรอก่อน
อ่ะรอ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 
รอใส่ลูกกระสุนอีกก่อน
รอดูซิว่า บล็อกตัวสุดท้ายสีอะไรนะครับ
สีอะไร
พี่กันครับ
พี่การดูบล็อกสุดท้ายสีอะไรครับ
พี่กันครับบล็อกตัวสุดท้ายสีอะไรลูก
สีแดง
สีแดงภาษามาเร็ว
สีแดงภาษาอังกฤษว่ายังไงนะ สีแดงภาษาอังกฤษว่ายังไงนะ
จังหวัดแต่อยู่
ลูกจะรู้ไหมนะ
พี่กันมายิงปืนเร็วๆมาเร็ว
สีแดงอ่ะ
สีแดงรู้จักสีแดงไหมสีแดงภาษาอังกฤษว่ายังไงนะ สีอะไรสีแดงภาษาอังกฤษนะ มานั่งครับนั่งประจำจุด บล็อกตัวสุดท้ายพี่กันจะยิงโดนไหมครับท่านผู้ชมดูยิงเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ว้า
เก่งมากตอนนี้เป้าทั้งหมดนะครับปิดปืนไว้ก่อนเป้าทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมตอนนี้พี่กันก็ได้
ว
ยิงเป้าทุกเป้า สำเร็จตามเป้าหมายเราก็ขอมอบปืนเนิร์ฟ กระบอกนี้ให้พี่กันไว้เล่นต่อไปเลยนะครับ
ต่อไปเลย
ขอบคุณครับคุณแม่ด้วย
ขอบคุณครับ
ทำหล่อๆก่อนครับ
ฝากกดติดตามพี่กันด้วยนะครับใช่ไหม
ฝากติดตาม ช่องกันด้วยนะครับ
ครับเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆมาเสนอเรื่อยๆนะครับเราสิ
บ๊ายบายก่อนครับ
บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับหล่อๆด้วย
สวัสดีครับ
ยิงขึ้นดีๆยิงขึ้น
สวัสดีครับ
ก้มหัวลงหล่อๆครับ
สวัสดีครับ
เก่งมากคร
โอเค ยัิงไหนลองยิงซิเหลืออีกไหมยิงโอ้โห
บ
หมดหรือยังยิงอีก หมดหรือยังยังไม่หมด